ริมขอหน่อยนะพวงนี้
พูดเพราะๆค่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยนะครับอาเซียว แบบ มันใหญ่ดีอ่ะมันเยอะดี น่าจะ แซ่บด้วย
ขอนลินดิขอนลินดิ
ขอไงอะ
นลินครับพี่ขอก่อนนะพี่ขอชิมก่อนนะเร็ว
นลินครับพี่ขอก่อนนะขอชิมก่อนนะ ไว้มาค่อยกินนะ ตัดไงอะ
ๆเอาก็หักเลยลูก
หักเลยเหรอ
ครับ
หักยังไงอะ นี่เหรอ
หักปลอก ไม่ใช่ เอออ่ะหักได้ก็หักเลย
อาเซียริมขอโทษนะ
โอ้ดีๆสิลูกวางไว้ก่อนหักดีๆ
<laughs>
เอามีดตัดไหม มันเหนียวมาก เอามีดตัดลูก ขอบคุณครับแค่นี้แหละเก็บไว้ให้นลินกิน <laughs> เอาขอบคุณครับสวยๆก่อน
ครับ
โอเค